โอ้ยอากาศสดชื่น วู้ฮู้กลับบ้านแล้ว รถเยอะจริงๆเลย ว้าว รถเยอะจังวะ โอ้ยกระจกมองไม่เห็นเลย ใครมันนั่งเล่นบอกว่าวะเนี่ย โอ้ยอากาศสดชื่น ฝนไม่ตกด้วยวันนี้ เฮ้ยร้านอะไรวะ อ๋อพี่วินซิ่ง ขนาดวินมอเตอร์ไซค์ยังใช้ท่อเดิมผ่าหมกเลยนะฮะ สุดๆแล้วท่อผ่าหมกเนี่ย ต้นกลางปลายมาหมดนะฮะ ไม่แพงด้วย แต่อย่าเอาไปเทียบกับท่อแพงๆนะฮะท่อเดิมท่อเดิมคือท่อเดิมนะฮะ ท่อแพงก็คือท่อที่เขา มีการทดสอบ วัด ในเรื่องของกำลังอะไรมาเรียบร้อยหมดแล้วนะ แต่ถ้าท่อทั่วไปธรรมดาที่ขายตามท้องตลาดนะผมว่าก็ไม่น่าจะต่างกันมากเท่าไหร่ น่าจะคล้ายๆกัน เคยลองก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ สุดท้ายก็มาจบที่ท่อเดิมฮะ รู้สึกว่าไม่ดังเกินไปนะครับแล้วก็ไม่เงียบเกินไป กำลังก็ ไม่ได้มาแบบ ทีเดียวหมดอะมาเรื่อยๆ นะครับแต่ตอนใช้ท่อแต่งมันจะมาแบบมาพรวดเดียว แรกๆต้นๆเนี่ยมาพรวดเดียวหมดเลยนะพอปลายนี่หมด วิ่งไม่ค่อยออก ลากได้ยาวเลย โอ้ยฝั่งนู้นเกิดอะไรขึ้น อ๋อรถรถลากเฉยๆครับไม่มีอะไร ปิดไฟก่อนเกรงใจครับ เสียงท่อนะฮะฟังจากในคลิปมันจะไม่เหมือนของจริงนะครับ ต้องฟังจากของจริงมันจะรู้ว่าเสียงเป็นยังไงที่แท้จริงนะ อะไรกันเนี่ย เจ๊เดี๋ยวใจเย็น โอ้ยลุงรถเป็นไรเนี่ย เห็นข่าวปีนี้เปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์หลายรุ่นนะฮะแต่ละค่ายนี่จำๆทั้งนั้น มอเตอร์โชว์นี้ต้องได้ไปอีกแน่นอนครับ โอ้ยกระจกหัก ไอชิบหาย ซิ่งจนกระจกหักเลยวะโอ้ย ว่าแล้วแม่งแปลกๆ หักได้ไงวะ หลวมหรือหักวะเนี่ย เคยใช้กระจกปลายแฮนด์ก่อนหน้านี้นะ ขี่ไปอยู่ดีๆหักเฉย ต้องมาซื้อเป็นตัวเนี้ย ลองเป็นห้าก้าน ใช้ดีเหมือนกันนะฮะ แต่ผมว่าผมชินการมองแบบ ปลายแฮนด์มากกว่านะ รู้สึกมันมองแบบ จนชินแล้วอะ แต่นี้ก็ใช้ดีนะ ไม่ใช่ไม่ดี ดีในเรื่องของการมุดนะ เวลาที่เรามุดมันไม่ติดกระจก รถยนต์ด้วย แต่ปลายแฮนด์มันจะกะยากหน่อย คืออย่างเงี้ยความรู้สึกเรามันปลายมือเราอะ เราเหมือนเราระวังไม่ให้มือเราโดนกระจกรถเขาอะ เราก็แฮนด์เรากระจกเราก็ไม่ไปโดนเขาด้วยหรอก เพราะมันพอดีปลายไง แต่ถ้าใช้กระจกปลายแฮนด์บางทีมันกะยาก มันเลยจากมือเราออกไปอีกอะ ความเคยชินครับ ใครใช้อะไรก็ถนัดอะไรก็อย่างนั้นนะดีที่สุดฮะ ตอนนี้ปรับไฟให้กดต่ำลงแล้วนะฮะ มันก็ไม่ค่อยแยงตาด้วย แต่ก่อนปรับสูงขึ้นหน่อย พอสูงหน่อยแล้วมันเหมือนมันเชิดไปมันแยงตา นี่กดลงก็ไม่ค่อยแยงเท่าไหร่แล้ว ดีขึ้นนะ แต่เราก็จะเห็นแค่ต่ำๆอย่างนี้นะ ก็ไม่เป็นไร เพราะยังไงเราก็ติดมาเพื่อมองเห็นแค่ต่ำๆอยู่แล้วนะฮะ รถเยอะจังเลยวันนี้ อ่า พรุ่งนี้ก็หยุดแล้ว ชีวิตทำงานนี่มันเหนื่อยจริงๆ เรียนกับทำงานมันจะเหนื่อยต่างกันนะ ตอนเรียนนี่มัน เหนื่อยตอนเรียนแล้วบางทีกลับมาต้องมาเหนื่อยทำการบ้านทำงานส่งอาจารย์อีก แต่ทำงานนี่มันเหนื่อยแค่ตอนทำงานไง กลับมาก็ไม่ต้องทำอะไร คือเวลาของเรา เฮ้ย ไฟตกอีกแล้วเหรอวะเนี่ย ไฟขวาตกอีกแล้วดูดิ เบี้ยวเลย ความเจ็บปวดร้าวเหมือนเคยจากวันนี้ ฉันต้องนับหนึ่งครั้ง เรื่องราวที่ยัง ค้างคาในใจ เธอกับเขา จากวันนี้ ฉันต้องนั่งเจ็บและเหงา เริ่มขึ้นมาที่เก่า ใจ นั้น ของฉัน จากวันนี้ นี้ฉันต้องนับหนึ่งครั้ง มีเรื่องราวที่ยัง ค้างคาในใจ เธอเจอกับเขา จากวันนี้ฉันต้องทนเจ็บและเหงา แก้มมาที่เก่า ใจ ถึงบ้านแล้ว